สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ พามาชมบรรยากาศของ อุทยานโลกไดโนเสาร์ภูกุมข้าวนะทุกคน หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธรสิรินธร Museum เอ่อเป็นศูนย์เกี่ยวกับศึกษาวิจัยนะทุกคนเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ แห่งแรกของประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะทุกคน เอ่อทางพิพิธภัณฑ์อันเนี้ยก็คือเป็นการ สร้างพิพิธภัณฑ์ สร้างอาคารครอบหลุมนะทุกคนเอ่อ ที่ค้นพบไดโนเสาร์จริงๆนะทุกคน ในตอนแรกสร้างเพื่อเอ่อป้องกันความเสียหาย ป้องกันแดดฝนอะไรเงี้ยของกระดูกใช่ไหมทุกคน แต่ว่า ในภายหลังมีการสร้างเอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์ อุทยานโลกไดโนเสาร์
เดินไปเรื่อย
เพื่อให้คนได้มาชมพิพิธภัณฑ์นี้นะทุกคน ก็คือมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับยุคนะทุกคน ยุคต่างๆ ตั้งแต่ยุคที่เอ่อมีการ มีไดโนเสาร์แล้วก็มีการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์แล้วก็
ๆไม่นั่งไม่นั่ง
วิวัฒนาการต่างๆของโครงกระดูกนะทุกคน แล้วก็คือแบบว่าที่นี่จะพบเอ่อ
ไม่ไม่เข้าไปข้างในนี่ข้างนอก
โครงกระดูก ของไดโนเสาร์
ไอ
ประมาณ สิบหก สายพันธุ์นะทุกคน
คะ
ก็คือเอ่อเยอะมากนะทุกคน แล้วก็คือแบบว่า เอ่อ มีแบบว่า มีหลายโซนนะทุกคน อาจจะมีโซนเกี่ยวกับ เอ่อในยุคต่างๆ ของใช้ในยุคต่างๆ แล้วก็โครงกระดูกเอ่อของ ไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์นะทุกคนไปจนถึงเอ่อโครงกระดูกเอ่อเกี่ยวกับ มีเกี่ยวกับยุคที่ว่ามีการวิวัฒนาการจากลิงนะทุกคน เพื่อมาเป็นสู่มนุษย์นะทุกคนสู่คนนะทุกคนก็คือแบบการวิวัฒนาการมาจนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เดินด้วยสองเท้าในปัจจุบันนะทุกคน